ทหารผ่านศึกชุมพร ให้ดีๆแต่ถ้าตามพื้นที่เราได้พูดแล้วว่ามีวัดทำยากิน ตอนนี้ผมดำเนินการส่งหนังสือ และเขาได้ต้องมาแล้วก็ เราก็แยกเอาตอนแจ้งต่อกล่าวถึงตอนนี้เราต่อพ่อ เมื่อการรวมมือกับผมแล้วนี้ ผมที่มาผมได้เลยผมได้รับจากผมเองผมรอปิด
พระยังมองรู้เลยพม่าไม่โกนคิ้วไอ้โกนคิ้วนะ ถ้าไม่งั้นจะกำจัดได้
<laughs> เขาไปให้ ที่ไม่
อะไรอย่างนี้พอมีผลมีอะไรนี่ใครมาตัดนะคะ
ตอนนี้ก็เมื่อกับบริษัทยังตัดอยู่
บริษัทยังตัดอยู่แต่ว่า
เขาเคลียร์ป่าไม้เคลียร์ก็
อืม อ๋อ
นี่มัดเลยสำหรับป้าเนี้ย
หมดสัญญาแล้ว
ไม่ยากเลยอะ
อืม
แต่ถ้ามาเราเข้ามาแล้วเนี่ยเขาต้องเข้ามาคุยว่าเขาดูแลใครดูแลอยู่แบบไหนยังไงนะ
ต้อง ถ้าก็ไม่ครับต้นกูเลยบนล่ากูเลิกน้อยไปเลย
นู่น นู่น หมดสัญญาแล้วแต่ก็ยังตัดขายได้ดีจัง
เขาแล้วเขาไม่ได้แจ้งเลยนะเขาถ้าจะทำมาก่อนทางนั้นนะครับไปตัดปาล์มได้
ก็ถือว่าเขามีอำนาจเขาเคลียร์ป่าโมงป่าไม้เคลียร์พื้นที่
ป้าไม้ ใจเคลียร์
ถ้ามาประโยชน์เยอะแต่ถ้ามาเขาหมดสัญญาแล้วเขาเข้ามาเอาเขาอยากเอาแบบนั้นเลย
ผู้ว่า เคลียร์ผู้ว่าแต่ต่างไม่แจ้งปุ้ยไม่ใช่แต่กองป้าก็ตัวสัมปทานก็ปลูกปาล์มอย่างเดียวแล้วกัน
ปาล์มอย่างเดียวเลยนะ
ครับนี่ไปจนที่หายกับป้าไม้ปลูกป้าไว้ส่วนนึงแล้วทั้งบน แต่ส่วนนี้โซนของเจริญนี่ยัง ตอนนี้กำลัง
ปาล์มทั้งนั้นเลย
ครับอันนี้มันต้องกันและเครื่องหมื่นที่เป็น ต้องการหมื่นรา ทำไมนะ
ซึ่งวันนี้มีคนอยู่ไหม
ไม่แต่กลางวันที่เขาทำงานตัดปาล์ม
ในกระดิ่งเมืองทิพย์เป็นประธานทหารผ่านศึก จังหวัดชุมพร ครับก็คือทางผู้ใหญ่นี้เขาก็ให้ข้อมูลไปผมก็ได้กระจายครับ ทหารผ่านศึกทางไปอำเภอ นะครับแล้วก็ได้ว่าให้ทหารผ่านศึกมาจัดสรรที่ดินทำกินกันในเมื่อบริษัทเขาหมดสัญญาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ไม่ทราบว่า ทางสวนปาล์มของบริษัทนี้ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบเป็นใครผู้ดูแลอยู่นะครับก็ทางผมก็ว่าเขาจะเข้ามาเพื่อจะสืบสาวเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
พลทหารวิทูลกับดีนะครับ ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร จากนโยบายของอบส แต่ก็เทพวก ให้ยืนที่ทำกินกับสปก เรื่องที่ทำดินของทหารผ่านศึกนะครับนะ ก็ได้ยื่นมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้คืบหน้า ทางฝ่าย องค์การก็บอกว่ายังไม่มีพื้นที่แต่ผมสืบดูแล้วว่าในจังหวัดชุมพรของเรา มีพื้นที่อยู่นะครับนะ ก็เขาไม่ได้ดำเนินการเดินให้นะครับแต่สำหรับผมเองก็คิดว่าจะร่วมมือกับผู้ใหญ่ประคองที่ประสงค์และก็ทางเครือข่ายเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและได้จัดสรรที่ดินทำกินนะครับ ให้กับทหารผ่านศึกและก็ประชาชนที่ยากไร้ซึ่งที่ในจังหวัดชุมพรของเรา ซึ่งเป็นป้าของบริษัทว นั่นนะครับนะก็คือ ได้หมดสัญญาไว้ตั้งแต่ปี 2558 นะครับ ซึ่งบัดนี้พ.ศ. 2568 นะครับ ก็ลวงระยะเวลาเป็นเวลามาประมาณ 10 ปีนะครับนะก็มีผลประโยชน์ตรงนั้นแต่เราไม่ทราบได้ว่าผลประโยชน์ตรงนั้นใครเป็นผู้รับ ซึ่งเราไม่ได้ติดใจว่าก่อนหน้านี้ใครจะเป็นผู้รับนะครับนะแต่ว่าเนื่องจากมันหมดสัมปทานไปแล้วเราก็เห็นว่าทหารผ่านศึก ที่เขาลำบากนะครับเขาเคยปกป้องดูแลประเทศชาติ เขาเคยดูแล ประเทศดูแลทรัพยากรของประเทศเรามา ซึ่งทหารบางคนก็ยังลำบากนะครับ รายที่ดินทำกินหรือว่ามีบ้างแต่ก็มีน้อยนะครับ จึงขอวอนไปยังหน่วยงานนะครับถึงเจ้ากระทรวงนะครับหรือว่าระดับผาของรัฐมนตรีนะครับให้ดำเนินงานเรื่องนี้ แล้วก็ได้จัดสรรที่ดินให้กับทหารผ่านศึกที่ยากไร้แล้วก็ประชาชนที่ยากไร้ด้วยครับแล้วก็คนที่ไม่มี ที่ดินไม่พอในการดำรงชีพนะครับเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ให้มั่นคงดีขึ้นให้สมกับที่ทหารผ่านศึกเขาเคยได้ดูแลประเทศชาติมาครับผมก็ฝากทางนี้ทางสื่อมวลชนด้วยครับว่าให้ฝากไปทางหน่วยงานไม่ว่าผู้ที่มีความรับผิดชอบในท้องจังหวัดไม่ว่าทางท้องทางด้านนายอำเภอหรือทางอบส.หรือว่าทางผู้ว่าการจังหวัดนะครับแล้วก็หน่วยส่วนที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเป็นป่าไม้หรือกระทรวงทรัพย์หลายๆกระทรวงที่รับผิดชอบตรงนี้ผมอยากให้รีบจัดการหรือว่าช่วยผลักดันตรงนี้ให้โดยด่วนที่สุดนะครับเพราะว่าประชาชนหรือว่าทหารผ่านศึกเราอายุมากขึ้นทุกวันนะครับนะระยะฉายตรงนี้ถ้าว่าเวลามันมากขึ้นไปเรื่อยๆก็เราก็คงจะ ไม่มีเวลาแต่ว่าถ้าไปได้ช่วยเหลือพวกเขานะครับเพราะเขาอายุมากกันแล้วก็เคยทำผลประโยชน์ให้กับประเทศครับผมขอฝากตรงนั้นนะครับก็ฝากสื่อมวลชนตรงนั้นนะครับ
เรื่องที่ทำกินนะครับ ที่มีแต่ไม่พอครับ ลูกหลายคน ก็เลยต้องมา ที่ตรงนี้เพื่อว่าเราจะ มีสิทธิ์ ได้ที่เขาบ้างครับ อยากได้ที่ทำกินครับก็ รัฐบาลก็ได้โปรด สนับสนุนพวกทหารผ่านศึกนะครับเพราะทหารผ่านศึกลำบากเยอะคือว่าไม่ ก็ตั้งใจว่าจะในพื้นที่ก็จะปลูกพวก ยางพาราพวกทุเรียนมั้งเนี่ยครับ พอดีให้รัฐบาลสนับสนุนนะครับเพราะหลายรัฐบาลแล้ว ไม่ได้สนับสนุนทหารผ่านศึกมา ครับก็รัฐบาลนี้ก็ขอให้สนับสนุนสัก อย่างน้อยสัก 50% ก็ยังดีครับครับโอเคครับผม
ร้อยตำรวจโทวันชัยรักลี่ครับ ก็มาในวันนี้เพื่อ ขอที่ทำกิน จากรัฐบาล ครับเพราะว่าทหารผ่านศึกก็ลำบาก กันมามากลำบากมานานต่อสู้เพื่อประเทศชาติของเราครับเพื่อ พี่น้องประชาชน ในช่วงนี้ก็ขอเอาชีวิต รักษาประเทศชาติเพื่อสละ ให้ กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดแต่ช่วงนี้ไม่มีที่ทำกิน ผมจึงขอให้ทางรัฐบาล โปรดขอความเห็นใจครับ ให้พี่น้องทหารผ่านศึก ที่มาในวันนี้เพื่อ ที่จะได้มีที่ทำกิน
ครับหลังจากที่ได้นะหลังจากที่ได้นี่พี่จะเอาไปทำอะไร
ก็ทำมาหากินก็ ปลูกพืชเลี้ยงตัวเองนะครับ ก็เลี้ยงเองครอบครัวต่างๆมรดกให้ลูกหลานด้วยแล้วก็ เพื่อการอยู่รอดครับอยู่รอด ครับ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 
ขอบคุณมาก
ไอ้ที่ทำกินบ้างค่ะ เราว่า เราก็ มันไม่มีที่กันนะเรามีกันคนนิดคนน้อยอะเราก็อยากได้ไว้ให้ เราว่าที่ที่เป็นของนายทุนนะเดี๋ยวเรา มันจะไปที่นายทุนกันหมดนะคือชาวบ้านเราก็อยากได้กันบ้าง คือถึงได้มาเรียกร้องกันค่ะ
อยู่ตรงอาศัยอยู่ตรงเนี้ยมานานหรือยัง
ค่ะ
อยู่พื้นที่เนี้ยนานหรือยังคะ
ฉันอยู่ตำบลบ้านนาค่ะอยู่อำเภอเมืองค่ะอยู่ในจังหวัดชุมพรค่ะ ไม่มีค่ะ
อยากจะเรียกร้องผ่าน
ท่านกับบอกกับผู้สื่อข่าวบัวคันนี้และดีค่ะได้มี เนี่ยเขามีผู้นำมาแล้วก็คือที่แกนนำเข้ามาเราก็ได้มารวมแล้วก็ คือเราก็อยากได้ให้ ทาง ช่องทาง ผู้สื่อข่าวคนนี้ไอ้น่ะเป็นกระบอกเสียงให้พวกเรา
ฝากถึงหน่วยงานเลย
บอกว่าให้ซึ่งผู้หน่วยผู้ที่ว่าอยู่ที่อยู่แต่กระทรวงอะไรแบบนี้ค่ะให้หันมาแล ชาวบ้านที่ว่าเราอยู่ในที่ที่ว่าเราไม่มีที่ทำกิน ไม่ใช่ว่าจะไปให้แต่พวก นายทุนสมมติแบบเรามันไม่มีที่ทำกินเลยค่ะ ที่ได้มาได้เรียกร้องค่ะ
เดี๋ยวขอชื่อด้วย
กิจกรรมวันนี้ครับวันนี้มีการประชุมแบบไหนยังไง
ครับ ผมเป็น ทหารผ่านศึกคือนายประคองจิตประสงค์เป็นตัวแทนของประชาชนทาง8 อำเภอนะครับ ขออนุญาตพูด ท้องถิ่นนะครับ ทาง8 อำเภอ ทางจังหวัดชุมพร คือทหารผ่านศึกของเรานะครับยังไม่ได้รับผลประโยชน์สิทธิทำกิน ซึ่งผมเล็งเห็นว่า บริษัท เอกชนได้หมดสัญญา ก็เลยจากนี้ไปก็คงไม่ไกลนักครับผมเคยเป็นผู้ใหญ่อยู่หมู่นี้มา37 ปี ผมมองเห็นว่า พื้นที่ทำกินของทหารผ่านศึกนี่ครับ มันยังมีอยู่ครับเลยผมก็เป็นตัวแทนของทหารผ่านศึกทุกท่าน คือข้อสิทธิ์ทำกินนะครับ ทุกทาง8 อำเภอทางวัดชุมพรนะครับ จะถามอะไรบ้างไหมครับ
เนื้อที่เท่าไหร่คะ
เนื้อที่ทั้งหมด23,000 กว่ารายนะครับแต่ว่ารายละเอียดมันไม่ชัดเจนนะครับนะมันไม่อยู่ ได้หมดสัญญาไป ตั้งแต่ ที่เขา ดำเนินการอยู่8-9 ปีเลยนะครับ8-9 ปีเลยหน่วยราชการยังไม่เข้ามาดำเนินการให้กระจ่างชัดว่ามันเป็นสภาพป่าอย่างไร เลยผมหารือเป็นตัวแทนของทหารผ่านศึกเพื่อเข้ามาทวงถาม ว่าสภาพป่าเนี้ยมันสัมปทานอยู่หรือว่า สร้างกลุ่มครองเก็บเกี่ยวของป่าอย่างไงหน่วยงาน นายอำเภอท่าแซะเพราะว่าราชการจังหวัดชุมพร ป่าไม้องค์การทหารผ่านศึกผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยพร้อมจะขอเชิญมาดูแล กลุ่มทหารผ่านศึกของเราเนี่ยครับที่ผู้ที่เดือดร้อนอยู่ตรงปัจจุบันนี้นะครับ
แล้วได้ทำเรื่องมาถึงหน่วยไหนหรือยังคะ
พร้อมยื่นเอกสารใน นายอำเภอเลยครับนายอำเภอท่าแซะพร้อมยื่นเอกสารใน จังหวัดชุมพร ยื่นเอกสารใน องค์การทหารผ่านศึกจังหวัดชุมพรยื่นเอกสารทุกหน่วยงานแล้วครับ
แล้วผลตอบรับที่ราชการเขาตอบ
ตอนนี้ ผลตอบรับตอนนี้นายอำเภอท่าแซะได้ตอบรับมาแล้วครับใบหนึ่งแต่หน่วยเอื้อนยัง แต่ตอบรับมาก็ เป็นเรื่องที่ดีๆไม่ได้ขาดการอะไร ให้ผมได้มาแก้ไขอย่าให้ผิดกฎหมายดำเนินการตรงนี้ชุมนุมตรงนี้ก็อย่าให้ผิดกฎหมายทำการพนันยาเสพติดยามีเขาก็แนะนำมานะครับ
อันนี้กี่ตำบลคะที่มา
ที่มานี่ทางจังหวัดชุมพรครับ8 อำเภอ
สามจังหวัด 8 อำเภอ
8 อำเภอนะครับทางจังหวัดชุมพร
จำนวน
จำนวน
ที่ร้องขอเข้ามา
ที่รองก็400กว่ารายชื่อที่ผมเสนอ หน่วยราชการแล้วนะครับ400กว่ารายชื่อ ซึ่งยังมาไม่วันนี้เองก็ผมว่าต้อง หลายคนแล้วครับแต่ยังไม่ได้รับได้ที่ยังอยู่ในเอกสารนะครับ
ก็ประมาณ 500
คร่าวๆ 500-600 คนนี้ผมว่ามีถึงนะครับ
อันนี้ครั้งแรกใช่ไหมคะที่รวมตัวกัน
ครั้งที่3แล้วครับ
ครั้งที่สามแล้วเหรอคะ
ครับผมคาดว่าถ้าว่าอย่างโยกสภาพนี้ผมได้จ่ายสถานที่ตรงนี้ก้อนตัวระยะหนึ่ง ผมมี จะเคลื่อนไหวเข้าไปตั้งอยู่ในส่วนปาล์มเลยแต่ยังไม่ทำประโยชน์ให้เขาเสียนะผมยังไม่รู้ว่าเป็นสภาพนั้นเป็นอย่างไรผมจะเคลื่อนกำลังเข้าไปตั้งในส่วนปาล์มเลย ครับ
อันนี้เดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมจะเชิญพาเขา ไปดูในพื้นที่นะครับ
อยากจะฝากบอกถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบอยากจะ
ใช่ครับ
ฝากบอกถึงหน่วยงานยังไงครับ
อยากจะคว้าถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบ ทุกหน่วยงานนะครับผมก็ไม่รู้ว่าหน่วยไหนที่ว่ากระจ้างจัดว่าให้เข้ามาดูแล พี่น้องท่านศึกต่างจังหวัดชุมพรของเรานี่แหละครับผมก็ฟ้านะครับ
มาก
อ้าวมีอะไรมามีอะไรมาเจอครับ
มีอะไรเพิ่มเติมพี่
เพิ่มเติมเข้ามา
ครับ